บทเรียนชีวิตมาระโกตอนที่ ยี่สิบสอง การเคลื่อนไหวแห่งการปรนนิบัติด้านกิตติคุณขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยตอนที่ หก ข้อพระคัมภีร์มาระโกบทที่ เจ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ ถึงข้อ สามสิบ กิตติคุณมาระโกเป็นหนังสือที่ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ซึ่งบันทึกเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าบนโลก สิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ประสบการณ์ย่อมเป็นไปตามอำนาจสิทธิขาดของพระเจ้ายังไม่ต้องสงสัย เพราะพระองค์ทรงจัดแจงสภาพแวดล้อมให้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ประสบการณ์ต่อเรื่องบางอย่างในชีวิตของพระองค์ที่อยู่บนแผ่นดินโลก จนถึงตอนนี้เราได้เห็นเนื้อหาของการปรนนิบัติด้านกิตติคุณขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วย หนทางในการสำเร็จการปรนนิบัตินี้ และการกระทำที่ช่วยสนับสนุนการปรนนิบัติด้านกิตติคุณไปแล้ว เรายังได้เห็นว่าในบทที่สี่องค์พระเยซูเจ้าทรงกล่าวถึงองค์ประกอบทางภายในแห่งอาณาจักรของพระเจ้าเอาไว้อย่างหนักแน่น ต่อจากนั้นพระองค์ก็ทรงใช้อำนาจของพระองค์ ซึ่งเป็นอำนาจแห่งอาณาจักรเพื่อจะจัดการกับสถานการณ์ทางภายนอกของมนุษย์ ในเรื่องนี้ในมาระโกมีรูปภาพที่บรรยายถึงสังคมของมนุษย์ เรายังมีรูปภาพที่แสดงให้เห็นท่าทีที่ผู้คนฝ่ายโลกมีต่อกิตติคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า จากนั้นในบทที่เจ็ดก็มีการหันเปลี่ยนจากการจัดการกับสถานการณ์ทางภายนอกของมนุษย์ ไปสู่การจัดการกับสภาพการที่อยู่ภายในแห่งใจของมนุษย์ ผู้หญิงชาวซีเรียฟินิเซียและขนมปังของลูก ในข่าวสารตอนนี้เราจะมาพิจารณาถึงกรณีของหญิงชาวซีเรียฟินิเซีย ในวงเล็บบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่ถึงข้อสามสิบ ในข้อที่ยี่สิบสี่บอกเราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจากที่นั่นไปยังเขตแดนเมืองตุโร มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ลูกสาวของเธอถูกวิญญาณโสโครกเข้าสิงอยู่ มาเข้าเฝ้าและกราบลงที่พระบาทของพระองค์ ในวงเล็บข้อยี่สิบห้า หญิงคนนั้นเป็นชาวกรีกเชื้อชาติซีเรียฟินิเซีย เธอพูดภาษาซีเรีย แต่มีเชื้อชาติฟินิเซีย ในวงเล็บกิจการบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสองถึงข้อสาม และในเมื่อชาวฟินิเซียก็เป็นลูกหลานของชาวคานาอัน เธอจึงเป็นหญิงชาวคานาอันด้วย ในวงเล็บมัทธิวบทที่สิบห้าข้อยี่สิบสอง เราสืบค้นได้ยากว่าอะไรทำให้เธอเป็นชาวกรีก คือศาสนา การสมรส หรืออย่างอื่น ในพันธสัญญาใหม่ใช้คำว่ากรีกเพื่อเป็นเครื่องหมายเล็งถึงโลกของพวกต่างชาติ ผู้หญิงคนนี้คือพวกต่างชาติตามแบบฉบับ เราอาจกล่าวว่าเธอเป็นพวกต่างชาติที่ซ้อนทับกันหลายชั้น เพราะเป็นทั้งชาวกรีก ชาวซีเรียฟินิเซีย และชาวคานาอัน อย่างไรก็ตาม เธอมาขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำเพื่อเธอ เธออยากให้พระองค์ขับผีให้ลูกสาวของเธอ ในวงเล็บข้อยี่สิบหก เนื่องจากหญิงชาวซีเรียฟินิเซียคนนี้เป็นพวกต่างชาติ องค์พระเยซูเจ้าจึงตรัสแก่เธอว่า จงให้พวกลูกกินอิ่มเสียก่อน เพราะว่าซึ่งจะเอาขนมปังของลูกโยนให้แก่สุนัขตัวน้อยก็ไม่ควร ในวงเล็บข้อยี่สิบเจ็ด ในที่นี้องค์พระผู้เป็นเจ้าคล้ายกับจะตรัสแก่เธอว่า ในเมื่อเป็นพวกต่างชาติ เธอก็เหมือนกับสุนัขตัวน้อย เราไม่อาจโยนขนมปังของลูกให้เธอได้ เธอไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นเหมือนลูกๆเหล่านี้ได้ เธอเป็นได้แค่พวกต่างชาติคนหนึ่ง เนื่องจากเราต้องทำให้ลูกๆได้อิ่มหนำก่อน เราจึงไม่ควรเอาขนมปังของลูกไปโยนให้เธอ ในกิตติคุณโยฮันบทที่หก องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบอกชาวยิวอย่างชัดเจนว่า พระองค์ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิต ในเล็บโยฮันบทที่หกข้อสามสิบห้า พระองค์ทรงบ่งชี้แก่พวกเขาว่า พระองค์คืออาหารของพระเจ้า เป็นผู้ที่ลงมาจากสวรรค์ และประทานชีวิตแก่มนุษย์โลก ในเล็บข้อสามสิบสาม พระองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์เพื่อจะเป็นอาหารแห่งชีวิต มาทำให้มนุษย์โลกที่หิวโหยได้รับความอิ่มหนำ แม้ในโยฮันบทที่หกจะมีถ้อยคำเช่นนี้อย่างชัดเจน แต่ถ้อยคำนี้กลับไม่ถูกบันทึกไว้ในกิตติคุณที่มีมุมมองร่วมกันอย่างมัทธิว มาระโก และลูกา ในมาระโกบทที่เจ็ดข้อยี่สิบเจ็ด องค์พระเยซูเจ้าทรงใช้คำว่าขนมปัง พระองค์ตรัสว่าขนมปังนั้นควรให้แก่ลูกๆก่อน เรื่องขนมปังของลูกที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ในข้อยี่สิบเจ็ด บ่งชี้ว่าพระองค์ไม่เพียงเสด็จมาเพื่อจะทำการอัศจรรย์เท่านั้น องค์พระเยซูเจ้าเสด็จมาเพื่อจะป้อนเลี้ยงลูกที่หิวโหย พระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าในที่นี้ได้บ่งชี้อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำไว้ในบทก่อนๆล้วนเป็นการป้อนเลี้ยงเหล่าพลไพร่ทั้งสิ้น การป้อนเลี้ยงและการแจกจ่าย การป้อนเลี้ยงนั้นเป็นเรื่องของการแจกจ่าย เมื่อข้าพเจ้าศึกษาคำศัพท์ในภาษากรีกที่แปลว่าการแจกจ่าย ในวงเล็บโออิโคโนเมีย ข้าพเจ้าจึงได้เรียนรู้ว่าศัพท์คำนี้มาจากรากศัพท์ที่หมายถึงการแจกจ่ายอาหาร ตัวอย่างของผู้ที่แจกจ่ายอาหารก็คือโยเซฟที่อยู่ในอียิปต์ ในฐานะผู้ที่แจกจ่ายอาหารให้กับเหล่าพลไพร่ เขาเป็นคนต้นเรือนที่ดี ซึ่งปฏิบัติตามฐานะคนต้นเรือนให้ลุล่วง ฐานะคนต้นเรือนนั้นก็คือโออิโคโนเมีย ซึ่งก็คือการแจกจ่ายอาหารเพื่อจะหล่อเลี้ยง เราอาจกล่าวว่าโยเซฟที่แท้จริงก็คือองค์พระเยซูเจ้า องค์ผู้ทาสพระผู้ช่วย ในมาระโกบทที่เจ็ดเราได้เห็นพระองค์ทรงแจกจ่ายตัวของพระองค์เอง เป็นขนมปัง เป็นอาหารสำหรับบำรุงเลี้ยง พระองค์ทรงแจกจ่ายตัวของพระองค์เป็นองค์ประกอบของการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิต เพื่อจะทำให้เหล่าผู้หิวโหยได้อิ่มหนำ เมื่อหญิงชาวซีเรียฟินิเซียซึ่งเป็นพวกต่างชาติตามแบบฉบับคนนี้มาเข้าเฝ้าพระองค์และทูลขอให้พระองค์ขับผีออกจากลูกสาวของเธอ พระองค์ก็ทรงเปิดเผยให้เธอรู้ว่าพระองค์เองเป็นอะไร พระองค์ทรงเปิดเผยแก่เธอว่าพระองค์คือขนมปัง พระองค์ทรงทำให้เธอตระหนักได้ว่า พระองค์คือขนมปังสำหรับป้อนเลี้ยงลูกๆที่หิวโหย และรู้ว่าพระองค์ทรงกำลังแจกจ่ายตัวของพระองค์เองแก่เหล่าพลไพร่เป็นการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตของเขา หลายคนที่ได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติขององค์พระผู้เป็นเจ้ากลับไม่ตระหนักว่าขณะที่พระองค์ทรงหล่อเลี้ยงแก่เขา พระองค์ก็ได้ป้อนเลี้ยงเขาไปด้วย ในทำนองเดียวกัน วันนี้ก็มีคริสเตียนอยู่มากมายที่ไม่รู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปรารถนาที่จะนำตัวของพระองค์ในฐานะที่ทรงเป็นขนมปังไปแจกจ่าย คริสเตียนบางคนชื่นชมต่อการรักษาโรคและการอัศจรรย์ แต่ท่านเคยได้ยินไหมว่าการรักษาโรคและการอัศจรรย์ที่แท้จริงนั้น กระทำเพื่อให้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงป้อนเลี้ยงแก่ผู้คนที่หิวโหย อย่างไรก็ตาม นี่ก็คือเรื่องที่องค์พระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยแก่ผู้หญิงชาวซีเรียฟินิเซีย ขณะที่ทรงสนทนากับผู้หญิงคนนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดเผยว่าสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้นไม่ได้เป็นแค่การอัศจรรย์ แต่เป็นการป้อนเลี้ยง อันที่จริงพระองค์ก็ไม่ได้กระทำการอัศจรรย์เลยด้วย แต่พระองค์ทรงแจกจ่ายตัวของพระองค์เป็นขนมปัง เป็นอาหารที่หล่อเลี้ยง กิตติคุณมาระโกที่อยู่ในช่วงก่อนหน้านี้ได้กล่าวถึงเนื้อหาของการปรนนิบัติด้านกิตติคุณ หนทางในการสำเร็จการปรนนิบัติด้านกิตติคุณ การกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อการปรนนิบัติด้านกิตติคุณ ถ้อยคำที่เกี่ยวกับองค์ประกอบทางภายในของอาณาจักร รูปภาพที่แสดงถึงสังคมมนุษย์ รูปภาพที่แสดงถึงท่าทีซึ่งผู้คนฝ่ายโลกมีต่อกิตติคุณ และการเปิดโปงถึงสภาพการแห่งใจของมนุษย์ เมื่อเรามองทั้งหมดนี้แล้ว บัดนี้เราต้องมองเห็นอีกว่าในข้อ ยี่สิบสี่ ถึงข้อ สามสิบ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแจกจ่ายตัวของพระองค์เอง เป็นอาหารที่จะมาหล่อเลี้ยงตามความต้องการของเราทุกคน อันที่จริงสิ่งที่จำเป็นต่อเราก็ไม่ใช่การอัศจรรย์ แม้แต่การรักษาโรคก็ไม่จำเป็น สิ่งที่จำเป็นต่อเราอย่างแท้จริงคือขนมปัง คือการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตต่างหาก ดังนั้นองค์พระเยซูเจ้าจึงทรงแจกจ่ายตัวของพระองค์แก่เราเป็นอาหาร ขั้นตอนที่ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งในการปรนนิบัติด้านกิตติคุณขององค์ผู้ทาสพระผู้ช่วย ในข้อ ยี่สิบสี่ ถึงข้อ สามสิบ องค์ผู้ทาสพระผู้ช่วยทรงก้าวไปอีกขั้นหนึ่งในการสำเร็จการปรนนิบัติด้านกิตติคุณของพระองค์ เราได้มองเห็นแล้วว่าในข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ยี่สิบสาม องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้พระบัญญัติสิบประการมาเปิดโปงถึงสภาพการแห่งใจของมนุษย์ นั่นก็เป็นขั้นตอนที่ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วในการปรนนิบัติด้านกิตติคุณ หลังจากที่ผ่านขั้นตอนนั้นมาแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงบ่งชี้อีกว่า ในการปรนนิบัติด้านกิตติคุณนั้น พระองค์ไม่เพียงแค่ทำการอัศจรรย์เท่านั้น นั่นยังไม่ใช่นัยยะสำคัญที่อยู่ภายในแห่งการปรนนิบัติด้านกิตติคุณของพระองค์ นัยยะสำคัญที่อยู่ภายในแห่งการปรนนิบัตินี้คือ พระองค์ทรงกำลังแจกจ่ายตัวของพระองค์เป็นอาหารต่างหาก องค์พระเยซูเจ้าทรงคล้ายกับจะตรัสแก่หญิงชาวซีเรียฟินิเซียนี้ว่า เธอคิดว่าเธอต้องการให้เรารักษาโรคของเธอ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่จำเป็นต่อเธอ คือเราต้องเป็นขนมปังของเธอ เรายังต้องให้เธอได้รู้ว่า เรายังต้องให้เธอได้รู้ด้วยว่าเธออยู่ในฐานะอะไร เธอมีฐานะเป็นแค่สุนัขต่างชาติตัวเล็กๆ ในเมื่อเธอเป็นสุนัข เธอจึงไม่มีสิทธิที่จะได้รับสุขส่วนที่เป็นของลูก เราคือส่วนที่เป็นของลูก และลูกที่ว่านี้ก็คือชาวอิสราเอล ซึ่งเป็นพลพ่ายที่ถูกเลือกสรร เรามาจากพระบิดาก็เพื่อจะป้อนเลี้ยงลูกๆของพระองค์ ท่านเคยตระหนักบ้างหรือไม่ว่ากิตติคุณมาระโกได้เปิดเผยว่าองค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นขนมปังของเรา เมื่อบทบันทึกของกิตติคุณเล่มนี้ได้มุ่งหน้าไปทีละก้าวทีละก้าว สูงขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้น ในที่สุดก็จะนำเราไปสู่เรื่องสำคัญที่ว่า องค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นขนมปังของเรา ถ้าไม่มีถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่กล่าวว่าพระองค์เป็นขนมปังของลูก เราก็คงจะไม่ตระหนักว่าในการปรนนิบัติด้านกิตติคุณของพระองค์นั้น พระองค์ทรงแจกจ่ายตัวของพระองค์ให้เป็นขนมปังของเรา การที่พระองค์ทรงเป็นแพทย์ เจ้าบ่าว และผู้ปลดปล่อยให้เป็นไทนั้น ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะทำความเข้าใจ เราสามารถรู้จักพระองค์ในฐานะเหล่านี้ได้อย่างง่ายดาย แต่ใครจะจินตนาการได้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นขนมปัง ในฐานะมนุษย์พระเจ้า พระองค์คือแพทย์ เจ้าบ่าว และผู้ปลดปล่อยให้เป็นไทก็จริง แต่โดยถ้อยคำที่พระองค์ทรงตอบผู้หญิงชาวซีเรียฟินิเซีย บัดนี้เราจึงได้เห็นว่าพระองค์ยังเป็นขนมปังของลูกๆด้วย ช่างอัศจรรย์ยิ่งนัก อยู่ในฐานะที่ถูกต้อง ให้เราอ่านข้อ ยี่สิบเจ็ด อีกครั้งหนึ่ง ฝ่ายพระองค์ตรัสแก่นางนั้นว่าจงให้พวกลูกกินอิ่มเสียก่อน เพราะว่าซึ่งจะเอาขนมปังของลูกโยนให้แก่สุนัขตัวน้อยก็ไม่ควร ในภาษากรีกวลี สุนัขตัวน้อย หมายถึงสุนัขเลี้ยง หรือสุนัขที่ขังไว้ในบ้าน ข้อ ยี่สิบแปด เป็นคำตอบของผู้หญิงชาวซีเรียฟินิเซีย ใช่แล้วข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่สุนัขที่อยู่ใต้โต๊ะนั้นย่อมกินเศษขนมปังของลูก ในคำตอบนี้เธอคล้ายกับจะบอกว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ใช่ พระองค์ตรัสถูกแล้ว ดิฉันเป็นสุนัขตัวเล็กๆ นี่เป็นข้อเท็จจริงที่ดิฉันไม่ขอปฏิเสธ ทว่าแม้แต่สุนัขตัวเล็กๆที่อยู่ใต้โต๊ะ ก็ยังมีสิทธิที่จะได้กินเศษขนมปังของลูก คำตอบของเธอบ่งชี้ว่าเธอได้ยึดพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาเป็นจุดยืนของเธอในการเรียกร้องบางสิ่งจากพระองค์ จุดยืนของเธอคืออะไร จุดยืนนั้นก็คือเธอเป็นสุนัขตัวเล็กๆ เป็นสุนัขเลี้ยงที่อยู่ใต้โต๊ะ ถ้าดูตามการใช้ศัพท์ในภาษากรีก เธอไม่ใช่สุนัขจรจัด แต่เป็นสุนัขเลี้ยง กรณีนี้ก็บ่งชี้ว่า ในฐานะที่เป็นพวกต่างชาติ เธอก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งของพระเจ้า เราอาจกล่าวได้ว่า พวกต่างชาติในวันนี้ก็เป็นสุนัขทรงเลี้ยงของพระเจ้า เมื่อได้ยึดเอาจุดยืนที่ถูกต้องแล้ว ผู้หญิงชาวซีเรียฟินิเซียคนนี้ก็อาจพูดว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ดิฉันอาจเป็นแค่สุนัขตัวเล็กๆ แต่ดิฉันก็ไม่ใช่สุนัขจรจัด ไม่ใช่สุนัขที่อยู่นอกบ้าน แต่ดิฉันเป็นสุนัขเลี้ยง เป็นสุนัขที่คอยอยู่ใต้โต๊ะในเวลาที่นายของมันกำลังป้อนลูกอยู่ ในเมื่อดิฉันเป็นสุนัขทรงเลี้ยงของพระองค์ พระองค์ก็ย่อมจะชอบพระทัยดิฉัน พระองค์ทรงรักลูกๆของพระองค์ก็จริง แต่พระองค์ก็ชอบพระทัยดิฉันด้วย ขณะที่ลูกของพระองค์ร่วมโต๊ะรับประทานอยู่นั้น สุนัขทรงเลี้ยงของพระองค์ก็วนเวียนอยู่ใต้โต๊ะ พระองค์เจ้าข้า ดิฉันไม่ใช่สุนัขทรงเลี้ยงของพระองค์หรือ ดิฉันไม่เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์หรือ ดิฉันไม่มีฐานะที่จะร่วมโต๊ะได้ก็จริง แต่ดิฉันย่อมมีฐานะที่จะอยู่ใต้โต๊ะได้อย่างแน่นอน ขนมปังที่อยู่บนโต๊ะและใต้โต๊ะ เราอาจกล่าวว่าถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าทำให้ผู้หญิงชาวซีเรียฟินิเซียคนนี้จับตัวของพระองค์ไว้ได้ พระองค์ทรงใช้คำว่าสุนัขตัวน้อย ทันใดนั้นเธอก็ฉวยเอาคำนี้มาทูลตอบว่า ดีแล้วพระองค์เจ้าข้า พระองค์ตรัสว่าดิฉันเป็นสุนัขเลี้ยง สำหรับดิฉันแค่นี้ก็ดีแล้ว ดิฉันไม่ต้องเป็นลูกที่ได้ร่วมโต๊ะก็ได้ ขอแค่เป็นสุนัขเลี้ยงที่อยู่ใต้โต๊ะ ดิฉันก็มีฐานะที่จะกินเศษขนมปัง ซึ่งตกลงมาจากโต๊ะแล้ว ถ้าจะว่ากันจริงๆแล้วในข้อ ยี่สิบสี่ ถึงข้อ สามสิบ องค์พระเยซูเจ้าก็ไม่ใช่ขนมปังที่อยู่บนโต๊ะ พระองค์ทรงอยู่ใต้โต๊ะแล้ว เราต้องนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเขตแดนตุโร ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของแผ่นดินบริสุทธิ์ ถ้าแผ่นดินบริสุทธิ์คือโต๊ะ เราจะเรียกภูมิภาคนั้นว่าเป็นใต้โต๊ะก็ได้ ชาวยิวซึ่งเป็นลูกที่ดื้อนั้น ได้โยนขนมปังทิ้งลงมาจากโต๊ะ ขนมปังนั้นจึงตกอยู่ใต้โต๊ะ ในฐานะเศษขนมปังที่อยู่ใต้โต๊ะ บัดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงสามารถเป็นส่วนที่ให้กับสุนัขต่างชาติตัวเล็กๆเหล่านี้ได้ ในข้อ ยี่สิบเก้า องค์พระเยซูเจ้าตรัสแก่ผู้หญิงชาวซีเรียฟินิเซียว่า เพราะเหตุถ้อยคำนี้จงไปเถิด ผีได้ออกจากลูกสาวของเจ้าแล้ว เมื่อเธอกลับไปถึงบ้าน เธอก็เห็นว่าลูกนอนอยู่บนที่นอน และผีได้ออกแล้ว ในวงเล็บข้อ สามสิบ แต่เรื่องสำคัญในที่นี้ไม่ใช่การขับผีออกจากลูกสาวของหญิงชาวซีเรียฟินิเซีย เรื่องสำคัญคือในการปรนนิบัติด้านกิตติคุณขององค์พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงแจกจ่ายตัวของพระองค์ให้แก่ผู้คน เพื่อเป็นขนมปังของพวกเขา เป็นการหล่อเลี้ยงทางภายในของพวกเขา ความต้องการที่เรามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าในฐานะการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตของเรา การไม่ตระหนักถึงความต้องการที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าในฐานะที่เป็นขนมปัง เป็นการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิต น่าจะเป็นความบกพร่องที่ใหญ่หลวงที่สุดในขบวนการเคลื่อนไหวของพวกเพนเทคอสต์ หรือพวกที่เน้นของประทานฝ่ายวิญญาณ คนที่อยู่ในขบวนการเคลื่อนไหวเหล่านี้ อาจชื่นชมต่อการรักษาโรคและการอัศจรรย์ทางภายนอก แต่เขาไม่ชื่นชมต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าในฐานะที่ทรงเป็นขนมปังเพื่อเป็นการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตทางภายในของเขา ถึงเราจะได้รับการรักษาโรคจากองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เราก็ยังต้องมีพระองค์เป็นการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตของเราด้วย การมีประสบการณ์ต่อการอัศจรรย์ โดยไม่ได้รับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตทางภายในของเรานั้น คือสิ่งที่ว่างเปล่า ในท่ามกลางพวกที่เน้นการอัศจรรย์นั้น ก็อาจจะมีการรักษาโรค หรือการอัศจรรย์ที่เป็นของแท้อยู่บ้าง แต่ผู้ที่ตระหนักถึงการกินองค์พระผู้เป็นเจ้าทางภายใน เพื่อเป็นการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตของเรานั้น มีอยู่น้อยมาก เราต้องตระหนักว่ากระทั่งในเวลาที่องค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้เยียวยารักษาเรา พระองค์ก็ยังคงเป็นขนมปังของเราด้วย ในกิตติคุณมาระโกบทที่เจ็ด องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดเผยตัวของพระองค์แก่ผู้หญิงชาวซีเรียฟินิเซีย ให้เธอรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นอาหารของเธอ เธอไม่เพียงต้องให้พระองค์เป็นผู้รักษาลูกสาวของเธอเท่านั้น แต่สิ่งที่จำเป็นต่อเธอเป็นพิเศษก็คือ พระองค์จะต้องเป็นอาหารของเธอ เป็นขนมปังของเธอ การเปิดเผยที่อยู่ในข้อ ยี่สิบสี่ ถึงข้อ สามสิบ นั้น ลึกซึ้งกว่าการเปิดเผยที่อยู่ในข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ยี่สิบสาม เสียอีก ในขั้นตอนแห่งการปรนนิบัติด้านกิตติคุณ ซึ่งถูกบันทึกไว้ในข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ยี่สิบสาม นั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดโปงสภาพการที่แท้จริงแห่งใจของมนุษย์ เพื่อเราจะได้รู้ว่าความต้องการของเราคืออะไร สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่เรื่องภายนอกแต่เป็นเรื่องภายใน เราไม่ได้ต้องการการชำระล้างทางภายนอก แต่ต้องการการชำระล้างทางภายใน ซึ่งก็คือการชำระล้างใจของเรา จากนั้นในข้อ ยี่สิบสี่ ถึงข้อ สามสิบ องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง ด้วยการทำให้เรามองเห็นว่า ถ้ามีแต่การชำระล้างทางภายใน เราก็ยังคงว่างเปล่าอยู่ การที่ใจของเราได้รับการล้างและชำระให้บริสุทธิ์นั้น ยังไม่เพียงพอ ใจที่สะอาดนั้นยังอาจเป็นใจที่ว่างเปล่าอยู่ ดังนั้นนอกจากการชำระล้างใจของเรา ซึ่งอยู่ในด้านลบแล้ว เรายังจำเป็นต้องมีขนมปังที่มาหล่อเลี้ยงในด้านบวกด้วย เราต้องการให้องค์พระเยซูเจ้ามาเป็นขนมปังของเรา มากกว่าการชำระล้างเสียอีก การเปิดเผยว่าพระองค์ทรงเป็นขนมปังของเรานี้ เป็นอีกขั้นหนึ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้ในการสำเร็จการปรนนิบัติด้านกิตติคุณของพระองค์ จบตอนที่ ยี่สิบสอง การเคลื่อนไหวแห่งการปรนนิบัติด้านกิตติคุณขององค์พุทธาสพระผู้ช่วยตอนที่ หก จากหนังสือบทเรียนชีวิตมาระโก โดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้หรือต้องการมีส่วนในการมอบถวายเพื่อการแปลและผลิตหนังสือ กรุณาติดต่อห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า หรือ ไลน์ แอท Gospel Bookroom